หนูจะมีสัมผัสที่หกและจะมีวิญญาณร้ายที่มันตามตัวหนูเจอและมันจะเกาะติดหนูไม่ยอมไปไหน
ไม่ต้องเมินหรอก ข้ารู้ ว่าเจ้ามอง
ตอนนี้วินสับสนไปหมดแล้วพี่แวน มันคือความฝันหรือว่ามันคือผี
กรรมใดใครก่อ กรรมนั้นย่อมคืนสนอง เด็กคนนี้ มีกรรม ที่ต้องชดใช้ให้หมด
ใครหน้าไหนก็ช่วยมึงไม่ได้ทั้งนั้น เพราะชีวิตมึง เป็นของกู
มีแค่บุญคนเดียวเท่านั้นแหละที่จะช่วยแม่หนูนี้ได้ แต่เจ้าตัวเขาไม่อยากทำตอนนี้
ถ้าไม่ได้อยากช่วยเราขนาดนี้เนี่ยเราจะเอาเรามาขังไว้ที่นี่ไหม
ห้ามให้วินออกไปไหนเด็ดขาด
รับทราบ
แต่วินาทีนี้เป็นต้นไป มึงจะต้องจมอยู่กับความเจ็บปวดแบบที่มึงไม่เคยเจอมาก่อนในชีวิต กูจะทำให้มึงกราบตีนกู อ้อนวอนขอชีวิตแบบที่กูเคยทำให้ชาติก่อน
ไม่ไหวแล้ว จะทำอะไรก็ทำดิวะ
แต่พี่บุญกับเขามีชะตาร่วมกันนะถ้าไม่ช่วยเขาอาจตายก็ได้
ต่อไปนี้ เราจะไม่ทิ้งให้วินต้องอยู่คนเดียวอีกแล้ว
ชีวิตข้างเธออีกครั้ง หากว่ามันไม่ใช่พรุ่งนี้ก็ไม่เป็นไร เก็บทุกน้ำตา ถึงเวลาที่ต้องไป และครั้งนี้คงเป็นครั้งสุดท้าย
แกต้องการอะไรจากวิน ตอบมา
งั้นมึงก็หาคำตอบเอาเองแล้วกัน